เคยลองคิดดูไหมครับว่าทำไมแค่คำพูดของคนอื่นเนี่ยถึงมีอิทธิพลต่อใจเราได้มากขนาดนั้นเลย วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับผ่านนิทานธรรมะของไทยเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าให้ข้อคิดที่ลึกซึ้งเหนือกาลเวลาจริง ๆ ก็อย่างที่ว่าไปเลยครับทำไมคำพูดของคนอื่นถึงทำให้ใจเราทุกข์หรือสุขได้ ผมว่านะคำถามนี้น่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆ คนเคยเจอในชีวิตประจำวันเลยใช่ไหมล่ะครับ งั้นเรามาหาคำตอบจากเรื่องราวต่อไปนี้กันเลยดีกว่า เอาล่ะครับ เรื่องของเราเนี่ยเริ่มต้นที่บัณฑิตหนุ่มคนหนึ่งที่ปราดเปรื่องมากๆ ชื่อว่ามานะ คือเขาเป็นคนที่ใครๆก็ยอมรับว่าเก่งมาก แต่ภายใต้ความเก่งกาจนั้นน่ะเขากลับมีจุดอ่อนที่สำคัญมากๆ อย่างหนึ่งซ่อนอยู่ ก็คือมานะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นที่สุดของรุ่นเลยแหละครับ แต่ความสำเร็จที่มากมายเนี่ยมันก็ทำให้เขากลายเป็นคนที่อ่อนไหวต่อคำพูดของคนอื่นมาก ๆ เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคำชมที่ทำให้ดีใจจนตัวลอย หรือคำติติงที่ทำให้หัวเสียได้ง่าย ๆ เลย ด้วยความที่มั่นใจในตัวเองสูงปรี๊ดขนาดนี้เนี่ยเขาเลยตัดสินใจออกเดินทางครับ เพื่อจะไปลองภูมิปัญญาของพระป่าผู้มีชื่อเสียงรูปหนึ่ง นามว่าหลวงตาธรรม แต่พอมาแล้วไปถึงวัดปุ๊บ หลวงตากลับไม่ได้มานั่งโต้วาทีธรรมะกับเขาอย่างที่คาดไว้นะครับ แต่กลับต้อนรับด้วยถ้วยชาธรรมดาธรรมดาใบหนึ่ง ซึ่งถ้วยชาเนี่ยแหละ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของบทเรียนแรกที่มันลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อเลย ท่ามกลางความเงียบนะครับ หลวงตาก็ค่อยๆรินชาลงในถ้วยของมานะ แต่ท่านไม่ยอมหยุดรินครับ ทั้งๆที่ชาเนี่ยมันเต็มถ้วยแล้ว จนสุดท้ายน้ำชาร้อนๆก็ไหลล้นออกมา เปียกไปหมดทั้งจานรองทั้งจีวรของท่าน แล้วก็ลามไปถึงกางเกงของมานะด้วย แน่นอนครับว่ามานะก็ทั้งงง ทั้งเปียก ก็เลยตะโกนบอกให้หลวงตาหยุดรินชาได้แล้ว หลวงตาก็เลยอธิบายอย่างใจเย็นครับว่า ใจของเจ้าก็เหมือนถ้วยชานี่แหละ มันเต็มไปด้วยความรู้และความทิฐิจนรับสิ่งใหม่ไม่ได้อีกแล้ว นี่แหละครับคือบทเรียนแรกสำหรับบัณฑิตหนุ่มที่มั่นใจในตัวเองเกินไป หลังจากที่มานะเริ่มเข้าใจและก็เหมือนกับเทน้ำชาออกจากถ้วย หรือก็คือทำใจให้ว่างลงได้แล้วเนี่ย หลวงตาก็ได้มอบบทเรียนที่สองให้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าบทเรียนนี้ก็ทรงพลังไม่แพ้กันเลย คราวนี้หลวงตาหยิบของสองอย่างขึ้นมาครับ อย่างแรกคือแผ่นทองคำส่วนอีกอย่างคือก้อนถ่านไฟร้อนๆเลย เพื่อจะสร้างอุปมาอุปไมยที่เรียบง่าย แต่ว่าทรงพลังมากๆ และท่านก็ถามมานะแบบนี้ครับว่า ถ้ามีคนโยนทองคำใส่เจ้าจะรู้สึกยังไง แล้วถ้าเขาโยนถ่านไฟร้อนๆใส่ล่ะ คำตอบของวนะก็แหละครับ เป็นไปตามที่คาดเลย คือถ้าเป็นทองคำถึงจะเจ็บหน่อยๆ แต่ก็ดีใจ เพราะมันมีค่า ส่วนถ่านไฟร้อนๆเนี่ย ทั้งเจ็บทั้งโกรธ ต้องรีบปัดทิ้งทันที และนี่แหละครับคือหัวใจของบทเรียนนี้ หลวงตาชี้ให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นทองคำที่เปรียบเหมือนคำชม หรือถ่านไฟที่เปรียบเหมือนคำด่าเนี่ย มันจะทำอะไรเราได้ก็ต่อเมื่อเราเลือกที่จะยื่นมือออกไปรับมันเข้ามาเท่านั้นเอง เรื่องเหมือนจะจบลงด้วยดีใช่ไหมครับ แต่ยังครับ ในขณะที่มานะกำลังจะล่ากลับบ้างเนี่ย บททดสอบปัญญาในสถานการณ์จริงก็ปรากฏขึ้นมาแบบไม่ทันให้ตั้งตัวเลย คือมีชาวบ้านคนหนึ่งในละแวกนั้นนะครับ เขาเข้าใจผิดเรื่องที่ดินของวัด ก็เลยเดินดุ่มๆเข้ามา แล้วก็เริ่มตะโกนด่าทอหลวงตาด้วยถ้อยคำที่หยาบคายมาก พอมานะได้ยินเท่านั้นแหละครับ นิสัยเก่าก็กำเริบทันทีเลย เขารู้สึกโกรธแทนหลวงตามากๆ แล้วก็เตรียมจะเข้าไปโต้เถียงกับชาวบ้านคนนั้นแล้ว แต่ก่อนที่มานะจะได้ทำอะไรลงไป หลวงตากลับดึงแขนเขาไว้เบาๆครับ แล้วก็ยื่นถ้วยชาที่ตอนนี้มันว่างเปล่าแล้วเนี่ย ให้เขาดูเป็นสัญญาณ และหลวงตาก็กระซิบว่า ถ้วยของข้าว่างเปล่า ถ้าไม่ถือไว้รองรับ สิ่งใดที่เทลงมาก็แค่ตกลงพื้นดินไปเอง มันก็เหมือนกับจิตใจของเรานี่แหละครับ ถ้าเราไม่ยึดติดคำด่าว่าร้ายต่างๆ มันก็ไม่มีที่ให้เกาะเกี่ยวนั่นเอง และในวินาทีนั้นเองครับ มานะก็ได้เข้าใจถึงธรรมชาติที่แท้จริงของความสงบที่อยู่ข้างในใจ เขาได้เรียนรู้ว่าความสงบสุขที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่การไม่มีเรื่องเลวร้ายเข้ามาในชีวิตเลยนะครับ แต่มันคือการที่เรามีใจที่ตั้งมั่น แล้วก็ไม่ยอมเป็นถังขยะ เพื่อรองรับอารมณ์ของใครต่อใคร และนี่ก็คือข้อคิดสำคัญจากเรื่องนี้เลยครับ เราไม่สามารถไปควบคุมคำพูดของคนอื่นได้หรอกครับ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือ จะรับคำพูดเหล่านั้นเข้ามาใส่ใจเราหรือเปล่า เพราะว่าความทุกข์เนี่ยมันไม่มีทางเข้ามาในใจเราได้เลย ถ้าเราไม่เปิดประตูรับมันเข้ามาเอง สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่าวันนี้เราได้เลือกที่จะไม่รับอะไรเข้ามาไว้ในใจแล้วหรือยัง